แอร์แอร์แอร์ยางยางโช้คยางยางแอร์
ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับ แต่เรามีทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถยนต์ครับ ตั้งแต่ล่างยันบนภายนอกยันภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ มีตั้งแต่กึ่งสังเคราะห์ไปจนถึงสังเคราะห์แท้หลายรุ่นหลายเบอร์ รวมไปถึงสารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์ก็มีนะครับ หน้าหนาวแต่ติดฝนแบบนี้ใบปัดน้ำฝนเราก็มีนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าปัดแล้วยังไม่สะอาดอย่าลืมเติมน้ำยาฉีดกระจกกันนะครับ ยางเราก็มีนะครับคุณลูกค้ามีหลากหลายไซส์หลากหลายรุ่น หลากหลายยี่ห้อ หลากหลายแบบให้ใช้งานนะครับ ใครอยากรู้ว่ายางแต่ละแบบเป็นยังไงเหมาะกับรถรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่ Autoclik ได้ทุกสาขานะครับ เดี๋ยวให้น้องช่างแนะนำให้ครับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมกาแฟสมาร์ททีวีจอใหญ่ๆ แบบนี้เคาน์เตอร์นั่งทำงานพร้อมปลั๊กไฟ หรือว่าจะเป็นโซฟาหนังแท้ในห้องรับรองกว้างๆแบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ที่ Autoclik นะครับ คุณลูกค้า ยางแบตเบรกโช้คยางแบตเบรกโช้ค